ปัจจุบันนะครับน้าบานก็ยังมีบทบาทหน้าที่อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ก็เป็นทีมของ Honda ก็คือทีม Hard Pro เนี่ยปีหน้าเราก็จะขยับมากขึ้นอาจจะมีนักแข่งในอาเซียนเสริมเข้าไป
ช่วง Amazing Road สนับสนุนโดย Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ช่วง Amazing Road นะครับเดินทางอุ่นใจไปกับ Pumpkin นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านหุ่นกระบอกไทยย่านถนนวิภาวดีนัดกับน้าบานสุทธิสารแววสมณะโอ้โหพูดชื่อนี้แฟน โมโตจี พี รู้จักดีแน่นอนแต่ว่าน้าบานเกี่ยวข้องอะไรกับบ้านหุ่นกระบอกไทยเดี๋ยวตามผมมาด้านในเลยครับ เอาละครับตอนนี้ Amazing Road เข้ามาอยู่ในบ้านหุ่นกระบอกไทยเรียบร้อยนะครับอย่างที่เกริ่นกันไว้ว่าเอ๊ะทำไมผมมาที่นี่และมาเจอกับน้าบานสุทธิสารมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรสวัสดีครับน้าบานครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหแขกรับเชิญของเราวันนี้ต้องบอกว่าทำหลากหลายนะฮะเป็นทั้งผู้บรรยายเป็นทั้ง อ่าต้องบอกว่า
ช่างทีมแข่ง
หัวหน้าช่างนะฮะทีมแข่งและเคยไปคลุกคลีกับนักบิดไทยในระดับโลก
อ่า ครับ ครับ
มาแล้วนะฮะแต่ว่าที่นี่ฮะเกี่ยวข้องกับน้าบานยังไงฮะบ้านหุ่นกระบอกไทยเนี่ย
คือจริงๆบ้านหุ่นกระบอกไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พ่อผมสร้างไว้ให้กับน้องชายทำหุ่นกระบอก ก็เลยตั้งชื่อบ้านว่าเป็นบ้านหุ่นกระบอกไทย
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วผมเปิดเปิดร้านปรับแต่งเครื่องยนต์
ครับ
ที่เป็นรถรถใช้งานทั่วไปนะครับปรับแต่งเล็กๆน้อย
ปัจจุบันนะครับน้าบานก็ยังมีบทบาทหน้าที่อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ต
ๆใช่ครับ
นะครับอยู่กับทีมแข่งแต่ว่าทราบมาว่าไม่ได้เป็นทีมแข่งไทย
ใช่ฮะ
โอ้ทีมเมืองนอกดึงตัวไปเสริมทีมแล้วฮะ
ก็เป็นทีมของ Honda มิสเตอร์ Honda เลยแหละก็คือทีม Hard Pro เนี่ยทำทีมที่จะลงแข่งกับรายการ Asia Road Racing
ครับ
ก็จะพัฒนานักแข่งในในย่านเอเชียน
อ๋อ
ให้ก้าวขึ้นไปแต่ณวันนี้ในปีแรกที่ทำกันเนี่ยก็เลยใช้นักแข่งญี่ปุ่นก่อน
ครับ
เพราะเนื่องจาก ต้องโปรโมททีมก่อนให้ให้เป็นที่รู้จักว่าไอ้ทีมนี้ทำอยู่นะ
ครับ อ่า
อ่าแล้วปีหน้าเราก็จะขยับมากขึ้นอาจจะมีนักแข่งในอาเซียนเสริมเข้าไป
ครับคุยกับน้าบาเรื่องมอเตอร์สปอร์ตกันมาเยอะแล้วนะฮะมาคุยเรื่องของพื้นที่ตรงนี้ซึ่งต้องบอกเป็น garage เป็นเหมือนอู่นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเรา Amazing Road กับ Pumpkin เนี่ย
อืม
นะฮะก็ถือว่ามีมีไอเดียการจัด garage ปกติน้าบานนี่ดูแลการจัด garage ด้วยตัวเองไหมฮะ
ใช่ทำเองคนเดียวเพราะว่าไม่ไม่มีไม่มีลูกน้อง
คนเดียวเลย อ่า
ทำด้วยตัวเองทั้งหมด
ครับ
ที่จริงแล้วตรงนี้เป็นเป็นแค่เอ่อโรงจอดรถนะ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอาเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือและ bike lift มาตั้งไว้ง่ายๆเป็นงานเป็นงานอดิเรกของผม
อ่านะฮะ
ก็ถ้าว่างก็ทำ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับ Pumpkin มีไอเดียการจัด garage ขนาดย่อมๆในบ้านเนี่ย
ครับ
มาฝากน้าบานแล้วก็คุณผู้ชมด้วยเป็นอย่างไรไปติดตามครับ
การดูแลรักษาเครื่องมือช่างนั้นไม่ใช่เรื่องยาก พัมคินขอแนะนำตู้เครื่องมือรถเข็น เจ็ด ลิ้นชัก โครงสร้างเหล็กหนา หนึ่ง มิลลิเมตร แข็งแรงทนทาน ลิ้นชักเป็นระบบลูกปืนแบบสไลด์ เปิดง่ายไม่ติดขัด ลิ้นชักล็อกแบบอัตโนมัติหลังการปิด มีถาดเสริมด้านข้าง รับน้ำหนักได้ สาม กิโลกรัม มีช่องว่างเก็บอุปกรณ์ด้านข้างตู้ ล้อเคลื่อนย้ายง่าย รับน้ำหนักรวมกันได้ แปดร้อย กิโลกรัม มาพร้อมกุญแจล็อกหลังใช้งาน สั่งซื้อได้ที่พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง
เอาละครับกลับมาช่วงนี้ Pumpkin Challenge นะครับหลังจากดูไอเดียการแต่งการาจไปแล้ว
ครับ
ผมไปเจอแขกรับเชิญก็มีคำถามไป challenge โอ้โหวันนี้เจอปรมาจารย์
อืม
เรื่องของมอเตอร์ไซค์ฮะโอ้แต่ว่าปกติเนี่ยจะพากแล้วก็ซ่อมแต่วันนี้ต้องอาศัยความเร็วในการตอบนะนะบาน
<chuckles> อืมเรื่องความเร็วนี่ผมอาจจะช้าไปนิดนึงนะในเรื่องการพูด <chuckles>
โอ้แต่ว่า คือการพูดอาจจะไม่เท่าแต่ว่าทำให้คนอื่นเร็วได้คือเซ็ตรถให้เร็วได้
อ่าทำ ทำทำอย่างอื่นให้เร็วแต่ว่าตัวเองอาจจะ
ข้อที่หนึ่งครับบอกชื่อนักบิด MotoGP ฮะใครก็ได้ให้มากที่สุดในเจ็ดวินาที
อือฮึ ครับ
พร้อมแล้วนะฮะจับเวลาครับ
ลอสซี่มาเกสโลเรนโซโดวิซิโอโซวินยาเลส โมบิเตลลี่อ่าเอสปากาโล
โอ้โห
เอ่
ไม่ธรรมดานะบานโอ้โหเจ็ดคนเจ็ดชื่อ
อ ก็เจ็ดวิแค่นั้นเองไม่ไม่มี
โอ้ เฉลี่ยดีเฉลี่ยดี
พอเหรอ
บอกชื่อนักบิดไทยแข่งรายการอะไรก็ได้ในประเทศต่างประเทศให้มากจะอดีตก็ได้พร้อมแล้วจับเวลาครับ
อำนาจอำนวยคริสต์มาสดิเลกอานันต์อ่าเอกราช อ่ารัฐภาครัฐพงศ์
โอ้โหน้าบานอยู่ในมาตรฐานเจ็ดอีกแล้วรัฐภาคทันแต่รัฐพงษ์เนี่ยแหมน้องชายมาไม่ทัน
ไม่ทัน
ข้อที่สามครับฟรานเชสโกบัญญายาครับเปโก้แชมป์โลกคนล่าสุดถามว่าเขาต้องออกจากการแข่งขันในฤดูกาลที่ผ่านมากี่ครั้งครับห้าหรือหกครั้ง
อืม อืมมันก็ใกล้เคียงนะไม่ห้าก็หกนี่แหละเออ
อ่า
น่าจะ หกครั้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
หกครั้งนะฮะ
ครับ
โอ้โห
<laughs> ผมไม่รู้นะ
หกครั้งนี่เดามานะฮะ
เดาล้วนๆครับ
แต่ว่าหกครั้งเป็นคำตอบที่ผิดครับโอ้โหห้าครั้งห้าครั้งนี่ในฐานะแชมป์โลกถือว่าเยอะไปไหมฮะ
<laughs> ครับ ก็ถือว่าเยอะฮะ
เยอะไปแต่ว่ายังได้แชมป์โลกแต่ว่าคนอื่น
ใช่ครับ ก็ล้มมากกว่า ประมาณนี้ผิดพลาดมากกว่านะ
<laughs> อ่าหรือคนอื่นก็ชนะไม่เท่าเขา
ใช่ครับ
ข้อที่สี่ครับบอกชื่ออะไรหรืออุปกรณ์มอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้ครับเจ็ดวินาทีพร้อมจับเวลาครับ
ครับ ล้อหน้าล้อหลังจานเบรกสวิงอาร์มโช้คอัพเรือนไมล์แฮนเดิลอ่าคันเร่งลิ้นเร่งเอาลูกสูบเข้าเหวี่ยง
โอ้โห คราวนี้พอเรื่องถนัดเนี่ยเริ่มมาแล้ว
<laughs> ครับ
สิบคะแนนข้อสุดท้ายครับพูดคำว่าพัมคินให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
<laughs> ในเจ็ดวินาทียากไหมฮะ
โอ้ ก็ยากเพราะผมเป็นคนพูดช้า
จะช้าจะเร็วสนุกกัน
ครับ
พร้อมแล้วจับเวลาครับ
พัมกิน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  Pumpkin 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 Pumpkin
โอ้ย
<chuckles>
โอ้โห ผมนับได้สิบห้า
โอ้เหรอครับ
สิบห้าครับเดี๋ยวทีมงานบวกคะแนนหน่อยนะฮะ
<chuckles>
ได้สิบห้าคะแนนครับ เพราะฉะนั้นนะครับทีมงานกระซิบมาแล้วฮะว่าได้สามสิบเก้าคะแนนโอ้โหไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้น
ครับ
Pumpkin ครับครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างเนี่ยวันนี้มาเจอช่างตัวจริงนะครับน้าบานสุทธิสารแววสมณะก็มี
ครับ
ชุดบล็อกฮะโอ้โหปกติน้าบานใช้ชุดบล็อกไหม
ครับ ก็ใช้ประจำครับ
อ่าอันนี้
ใช้ทุกวันเลย
จัดไปเลยนะฮะชุดบล็อกนี่นี่นี่
ครับ
นะฮะอุปกรณ์
ครับ
ไว้ในการาจของน้าบานได้เลย
ครับ
ชุดนี้น้าบานนะฮะ Pumpkin ยืนยันเลยว่าเปิดออกมาเนี่ยกางออกมาไม่หล่น
ไม่หล่นจริงอะ มันมันเป็นยังไงมันถึงไม่หล่น
โอ้ ธนบาล ธนบาลเปิดแล้วหล่นนี่ผมหน้าแตกเลยนะ
เดี๋ยวนะขอดูหน่อยนะ
เขาบอก
อ๋อ มันเป็นเป็นตัวล็อกนะ
ถือมือเดียวเลย อ่า
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้ก็มอบให้ในช่วง Amazing Road กับน้าบานสุทธิสารแววสมณะ
ต้องขอบ ขอบคุณ Pumpkin ด้วยครับ
นะนะฮะเดี๋ยวใช้ในการาจได้เลย
ได้ครับ
นะครับขอบคุณน้าบานมากครับ
ขอบคุณครับ